มีหลักธรรมะสั้นๆ ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ช่วยให้รู้อริยสัจ นับเนื่องอยู่กับบุคคล ผู้มีอุปการะมาก นะ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลมีอุปการะมากต่อบุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีอยู่ นะ สามจำพวกอย่างไหนนะ คือบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วเนี่ยได้เข้าถึงพระพุทธ ได้เข้าถึงพระธรรม ได้เข้าถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ บุคคลเหล่านี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมาก ต่อบุคคลนี้ นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วเนี่ย ได้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี่คือทุกข์ นี่คือเหตุแห่งทุกข์ นี่คือความดับทุกข์ นี่คือข้อปฏิบัติให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์ บุคคลนี้ชื่อว่ามีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ นะ ประการที่สามนะ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วเนี่ย ได้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ นะเพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งนั่นเอง ในปัจจุบันนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ บุคคลนี้ชื่อว่ามีอุปการะมาก ต่อบุคคลนี้ นะ ดังนั้น ภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้แหลชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมาก ต่อบุคคล เรากล่าวว่าไม่มีบุคคลอื่นที่มีอุปการะมากต่อบุคคล ยิ่งไปกว่าบุคคลสามจำพวกนี้ นะ นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสเอาไว้นะว่า มีแค่สามจำพวกนี้เท่านั้น ที่จะเป็นผู้มีอุปการะมากต่อบุคคล นะสรุปสั้นๆก็คือบุคคลประเภทที่หนึ่ง นำพาบุคคลอื่น ได้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะมาก ประการที่สองทำให้แจ้งนะ ซึ่งความเป็นทุกข์ เหตุเกิดของทุกข์ ความดับทุกข์และหนทางปฏิบัติให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี่ก็เป็นบุคคลผู้มีอุปการะมาก และประการสุดท้ายก็คือ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ สามจำพวกนี้แหละนะเป็นบุคคลที่มีอุปการะมากต่อบุคคลยิ่งไปกว่าบุคคลสามจำพวกนี้ไม่มีอีกนะ นี่คือพระสูตรสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะก็ขอให้ติดตามพระสูตรสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ